สวัสดีค่ะทุกคนพบกับร้านคเณศายะประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ คือวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เลขธูปของเรานะคะ ได้ไปเข้า สอง ตัวบนนะคะ ก็คือ แปดสาม วันนี้นะคะ เป็นวันพระด้วยนะคะ ทรายก็เลยได้จัดนะคะ ชบาแดงนะคะ ชบาแดง สำหรับ องค์พ่อและองค์แม่นะคะ แล้วก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าสำหรับองค์แม่ลักษมี นมกับน้ำเปล่านะคะสำหรับองค์พ่อพระพิฆเนศรวมถึงวันนี้เรามีขนมชั้นนะคะ แล้วก็ มะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวไว้ถวายท่านด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่ท่านให้โชคให้ลาภเมื่อวานนะคะ บอกเลยว่าธูปของเราเนี่ยหลังจากที่ขอองค์พ่อพระพิฆเนศกับองค์แม่ลักษมีแล้วเนี่ยเฮงเฮงมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะไม่อยากพลาดเนี่ยสามารถสั่งซื้อธูปได้จากทางหน้าเพจหรือว่าแอดไลน์มาสั่งก็ได้นะคะ แต่เหมือนที่เน้นย้ำทุกวันค่ะว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปรอเอาเลขตอนช่วงท้ายคลิปอย่างเดียวนะคะ เราควรที่จะ สวดขอพรสวดบูชาท่านเพื่อให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวทรายเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ สวดขอพรองค์พ่อองค์แม่ วันนี้มีหวยลาวใหญ่ด้วยนะคะ เผื่อท่านเนี่ยจะประทานพรโชคลาภให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เราก็ต้องจุดกำยานก่อนเหมือนเช่นเดิมนะคะ อย่างที่เน้นย้ำว่ากำยานคือเครื่องหอมที่สื่อไปถึง เทวดานะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมกังคณปตเยนะมะหา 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 โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 ข้าพเจ้านางสาวสุภางบุญเฉย วันนี้ลูกได้น้อมนำนมจืดและน้ำเปล่าสำหรับองค์พ่อพระพิฆเนศน้ำเปล่าและน้ำแดงสำหรับองค์แม่ลักษมี ลูกขอน้อมนำดอกชบาแดงสำหรับองค์พ่อองค์แม่ น้ำมะพร้าวและขนมชั้นสำหรับองค์พ่อองค์แม่ และลูกขอขอบคุณที่องค์พ่อองค์แม่นั้นได้ประทานโชคลาภ ให้หวยสองตัวรัฐบาลไทยในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ลูกก็ขอ จุดธูปขอเสี่ยงทายตัวเลขนำโชคให้กับเพื่อนๆทุกคนที่จะนำเลขไปเสี่ยงทายเพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้องค์พ่อองค์แม่ประทานสามตัวสองตัวเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปปลดหนี้ไปสร้างบารมีสร้างกำลังสร้างทานต่อไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ การที่เรานะคะถูกลาภลอยเนี่ยหรือถูกหวยต่างๆเนี่ยมันคือการนำบุญเก่าหรือบุญที่เราสะสมไว้นะคะมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญของเราเนี่ยก็อาจจะหมดลงได้แล้วก็ลดทอนลงได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราถูกหวยนะคะหรือมีลาภลอยหรือมีกำไรจากการทำมาค้าขายหลังจากที่ขอท่านแล้วนะคะเราก็ควรจะแบ่ง กำลังทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญอย่างทรายเนี่ยบอกเลยว่าอธิษฐานขอท่านไว้แล้วนะคะว่าถ้าถูกหวยมีโชคมีลาภทรายก็จะแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของกำไรของการได้ลาภลอยเนี่ยไปทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคตามมูลนิธิต่างๆโรงพยาบาลสงฆ์เด็กยากไร้ต่างๆนะคะหรือบริจาคสิ่งของทำสังฆทานใส่บาตรนะคะทรายจะทำหลายๆที่มากอย่างเมื่อวานที่ถูกมาทรายทำไป ประมาณสิบเอ็ดที่นะคะ ระหว่างนี้ที่รอทรายจุดธูปนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะสวดมนต์นะคะแล้วก็ขอพรท่านได้เลยนะคะให้มองไปที่ดวงตาหรือว่าหน้าผากของท่านได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเฮงๆปังๆนะคะสามารถ สั่งจองบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์แม่ลักษมีได้ทางเพจของเราได้เลยนะคะและแล้วก็เร็วๆนี้นะคะทางเพจของเราเนี่ยจะมีขนมลาดูมูทกะนะคะไว้ให้เพื่อนๆได้สั่งมาเพื่อบูชาองค์พ่อองค์แม่ด้วยนะคะเพราะว่าขนมลาดูโมทกะเนี่ยเป็นขนมที่องค์ท่านเนี่ยชอบมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะไม่สามารถที่จะหาได้ไม่เป็นไรค่ะอย่างวันนี้ทรายก็หาไม่ได้นะคะก็เอาขนมชั้นกับน้ำมะพร้าวหรือขนมอื่นๆก็ได้ที่ไม่มีส่วนผสมของไข่นะคะการถวายบูชาองค์เทพเนี่ยนะคะไม่ควรจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะเป็นขนมผลไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเลขที่ท่านประทานวันนี้เป็นเลขอะไรค่ะ เลขธูปของเราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ก็คือหก ห้า แล้วก็สอง แต่ว่าหกข้างบนเนี่ยมันแตกนะคะ เหมือนธูปมันจะแตกนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับเลขเก้า ถ้าเป็นทรายเนี่ยทรายจะซื้อ เก้าห้าเก้าสอง หรือไม่ก็ ห้าสองสองเก้า นะคะ สำหรับใครที่ต้องการนะคะ เลขธูปนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็มีหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้นนะคะ วันนี้อาจจะลงให้เย็นหน่อยเพราะว่าทำงานแล้วก็ทำธุระเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ